แม่วันนี้เราไปไหนกันดี คือผมอ่ะไปนอนคิดมาแล้วเว้ย ผมคิดว่าผมจะเป็นเกษตรกร อ่าฮะ ซึ่งแน่นอนครับ เราเคยบอกแล้วว่าเราแม่งเป็นแต่เกษตร เพราะงั้นถ้ามันหนีไม่ได้ก็เข้าร่วมแม่งเลยครับ
เจ้าเป็นผู้ที่ถูกเลือก เจ้าควรจะเป็นผู้ทำลายล้างสิทธิ์ไม่ใช่เข้าร่วม ข้าเกลียดท่าน
แล้วอะไรดิ ทำไมอยู่ดีก็มืดเลยอ่ะ เพราะงั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปจนภัยกันดีกว่าอุ้ย มีแม่นางตรงนั้น สวัสดี
สวัสดีนะสวัสดี
มาที่นี่ผมไม่รู้ผมมาทำไม เพราะมีคนบอกให้ผมมาที่นี่ เขาบอกว่าที่นี่มีงานอ่ะ
ฮะ ที่นี่คือที่ไหน
ใช่ เขาบอกว่าที่นี่มีงานอ่ะ ผมก็เลยงงว่างานคืออะไรเหรอ แถวเนี้ย
เลี้ยงวัวเลี้ยงวัวท่าน
ก็ผมอยู่เลี้ยงวัวตั้งนานแล้ว ผมไม่เห็นมีอะไรเลยที่เนี่ย
ที่นี่หมายถึงสตรอเบอรี่เหรอ
แต่ต่อไม่ใช่ คือเขาให้ข้ามาเมืองแห่งนี้อ่ะแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
แล้วท่านไปรับอาชีพอะไรมา
ผมยังไม่มีอาชีพ ผมอยากดูอาชีพอื่นก่อนนะอยากดูเรื่อยๆ
มัน
ยังไม่อยากเลือก
อ๋อยังไม่อยากเลือกเอาฉันก็ไม่รู้ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลยอะแต่ว่าเกษตรดีสุดท่าน
เอาแยะ ข้าคิดอย่างนั้นเหมือนกันน่ะ มีแต่คนบอกว่าไม่เป็นนักธุรกิจก็เป็นเกษตรดีกว่า
โอ้ยอย่าไปเป็นเลยนักธุรกิจอะ
อ่ะทำไมท่านถึงย้อนแย้งกับคนอื่นล่ะ
เอองั้นท่านก็ไปเป็นนักธุรกิจเถอะ
เอาแล้วท่านเป็นอะไรอะ
โอ้ยฉันเป็นมือปืนอะ
โอ้โอเคข้าไม่ยุ่งด้วยดีกว่า มีท่านพี่บอกว่าอย่ายุ่ง อันตราย ข้าไม่กลัวนางแล้ว อย่าบอกนะว่าคนนั้นเอ้าพี่อะ สวัสดี
สวัสดีนะ
อย่าบอกนะว่าท่านคือมือปืนน่ะ
ไม่ใช่นะ
แล้วท่านเป็นเชฟเหรอ
เอ้าไม่ใช่อีกนะ
เอาแล้วท่านเป็นใครอ่ะ
นั่นเป็นนักธุรกิจนะ
โอ้ข้าอยากรู้ว่านักธุรกิจทำงานยังไงอ่ะข้ายังไม่ได้เลือกอาชีพเลยนะ
ซื้อของถูกลงขายของแพงขึ้นนะในร้านค้านะ
แล้วท่านไม่อยู่กับพรรคพวกเหรอ
ค่าตกปลานะตอนนี้หาตังค์อยู่นะ
เอ้าไหนท่านบอกท่านเป็นนักธุรกิจ
ตกปลาแล้วก็ขายเองนะ
อ๋อรับอาชีพเสริมเหรอ
ได้นะ
ข้าอยากรู้ว่าถ้าสมมติข้าไปทำงาน แล้วข้ารู้สึกเบื่อข้าเปลี่ยนอาชีพได้ไหม
เปลี่ยนได้นะ
แล้วข้าต้องไปหาใครล่ะถ้าสมมติข้าต้องเปลี่ยนนะ
โอ้มันต้องเก็บองค์ความรู้ครบ1,000ใบนะ
โอ้เยอะแท้แล้วท่านแนะนำไหมอ่ะ
ให้นำเงินดีตอนนี้ก็เกษตรนะเงินดีสุดนะ
เอ๊ะท่านกับแม่นางมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
คนไหนนะ
คนเมื่อกี้แต่งตัวเหมือนแม่มดเลยใส่เสื้อสีดำด้วยเหมือนท่านเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใครอยู่คนเดียวนะ
เมื่อกี้มีนะตอนที่ข้าก่อนจะมาหาท่านมันมีแม่หญิงตรงนี้แล้วเขาก็ขี่ม้าไปแล้ว
ไม่นะใครอยู่คนเดียวนะ
ข้ารู้แล้วก็เขาเจ้าอยู่กับข้านี่ไง ก็หมายถึงว่ามีแม่หญิงอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็ไปแล้วเขาก็แนะนำข้าว่าให้ข้าเลือกเกษตร
อ่า ได้เกษตรมัน รายได้ดีนะเพราะทุกอย่างมันมาจากเกษตรนะ
แล้วข้าจะหาพรรคพวกที่ทำงานเกี่ยวกับข้ายังไงอ่ะ นั่นแมวท่านหรือเปล่า
แต่ เออไม่ใช่นะแมวข้าเก็บไว้ที่บ้านนะ
ถ้าไม่ใช่นะข้าเล่นนะไม่เห็นเล่นได้เลยสงสัยเจ้าแมวนี้น่าจะหญิงว่าแต่ท่านชื่ออะไร
ที่ดอมนะดอมินิโก้นะ
ดอมินิโก้ข้าชื่อเอ็มนะข้าว่าข้าจะต้องเดินทางไปที่อยู่ในเมืองแล้วล่ะว่าข้าคงต้องเลือกอาชีพไม่งั้นข้าอดตายแน่เลยโอเคนะข้าไม่กวนท่านแล้วท่านดอมเอาไว้ถ้าข้าเจอท่านอีกข้าจะขอตังค์ท่านนะ <laughs>
ได้เลยนะถ้าเจอนะ
เพราะข้าไม่มีตังค์ข้ายังเด็กข้าไม่มีข้าขี้เกียจทำงานด้วย
ไม่ทำงานไม่มีกินน่ะ
ข้าก็ต้องพยายามนี่ไงมีแต่คนบอกให้ข้าออกไปทำงานแต่ข้าไม่อยากทำอ่ะ เป็นไงโอ้คุยกันขนาดนี้ กูยังงงแมวอุ้ย สรุปเจ้าจะไปด้วยเหรอเจ้าแมว จะไปไหนอ่ะ ตามเข้ามาก็ได้ถ้าอยากตาม แล้วผมว่าครั้งนี้ผมว่าผมตัดสินใจละผมจะเป็นเกษตรเว้ยแต่ว่า อีกคนนึงเขาบอกว่าให้เราไปเป็นนักธุรกิจด้วยกันเว้ยจริงๆนะเป้าหมายผมอยากเป็น เกษตรเหมือนกันนะเพราะว่ามันคงเหมาะกับผมที่สุดแล้วอะ แต่ว่าเด็กคนนี้มันไม่อยากทำงานเด็กเกษตรมันไม่ได้จะเปลี่ยนตัวเขาได้หรือเปล่า อ๋อแล้วส่วนตอนนี้นะครับ RedM ผมไม่แน่ใจจะเล่นได้ถึงกี่ part นะเพราะว่าถ้าเพื่อนเห็นเนี่ยคือตอนนี้สเปคคอมผมไม่ไหวแล้วเว้ยมันหนักมากๆละผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้อีกสักกี่ part นะครับเนี่ยปะมันจะบอกอยู่ว่าตอนนี้คือเกมผมมา run ในสภาพที่แบบว่ามันหนักนะ AI มันปรับมาให้แล้วมันก็โอเคแหละแต่มันกินสเปคเอาเรื่องเลยแหละ ผมว่าเราน่าจะต้องเลือกอาชีพแล้วแหละเพราะว่าถ้าไม่เลือกอาชีพเนี่ย ว่าอดตายจริงๆอ่ะ เกษตรดีกว่าให้มันจบๆครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเป็นเกษตรกรดีกว่าครับไปเราไปเลือกเป็นอาชีพเกษตรกรครับเนี่ยเขาก็เขียนไว้แล้วนะว่าผู้เล่นสามารถทดลองไปทำอาชีพนั้นก่อนได้นะครับโดยไม่จำเป็นต้องเลือกอาชีพแต่ว่าแมวอะเลือกเถอะ มาครับอันนี้ผมได้เปลี่ยนเป็นตอนนี้ผมประกอบอาชีพเรียบร้อยครับ ถามหน่อยสิ
ว่าไงคะ
คือข้าเลือกอาชีพเป็นเกษตรกรข้าต้องไปไหนอ่ะ
ท่านต้องไป ปลูกผัก ท่านต้องลองถามท่านผู้นั้นดูนะคะ
ตรงไหนอ่ะ
เขาน่าจะเป็นเกษตรกรเหมือนกันท่านลุงที่อยู่หน้าสลูนะคะ
โอเคขอบคุณมาก
เขาเดินมาแล้ว
ณตอนนี้เนี่ยผมก็คุยกับคนนี้ที่เจ้าหนูแนะนำมาโดยเขาบอกว่าการทำเกษตรเนี่ยมันดีนะและให้ราคาที่ดีมากแต่ก็ใช้เวลาที่นานมากเลยแล้วก็ยิงคำถามที่น่าสนใจมากคือเราขยันมากไหมแน่นอนว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนขยันอยู่แล้วเขาก็ได้บอกว่าอาชีพนี้เนี่ยต้องใช้เวลาที่นานมากเลยประมาณ2ชั่วโมงโดยเขาก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยเป็นนักธุรกิจดีกว่าและเขาก็บอกแต่ละจุดครับที่เอาตรงๆเนี่ยผมแทบไม่รู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนเลยนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยเล่น RedM มาก่อนนะครับก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆและอีกอย่างที่ผมเพิ่งรู้คือเมืองนี้เนี่ยถ้าเลือกอาชีพไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกใหม่ได้ภายใน24ชั่วโมงเท่านั้นเพราะงั้นเนี่ยผมก็ติดต่อกับแอดมินเพื่อเอามาเปลี่ยนและแอดมินก็ได้บอกว่าถ้าเราเปลี่ยนรอบนี้แล้วเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนได้อีกเลยสวัสดีท่าน
ว่าไงท่าน
ท่านเลือกอาชีพอะไรอ่ะ
ข้าว่าข้าจะเป็นนักขุดเหมืองอ่ะล่าสัตว์ก็ไม่ใช่ทางข้าเหมือนกันพอดีว่าข้าไป guideline ตรงลุงตึกแก่ๆคนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าอยากได้เบาะแสต้องจ่าย100,000 ดอลลาร์ให้เขาอ่ะท่าน
เขาชื่ออะไรอ่ะทำไมเขาใจร้ายจังอ่ะ
ข้าไม่รู้อ่ะแต่เขาดูสติฟั่นเฟืองอ่ะท่านข้าก็คิดว่าไม่ไว้ใจเขาไงข้าก็เลยคิดว่าข้าไม่อยากร่วมงานเขาเท่าไหร่แต่เมื่อกี้ข้าเกือบโดนปล้นอ่ะท่านข้าไม่รู้ว่าเขามีเรื่องอะไรกันอ่ะท่าน
แล้วท่านไปอยู่จุดนั้นได้ยังไงอ่ะ
ข้าแค่ขี่ม้าไปตามทางของข้าเพื่อจะหาสัตว์อ่ะท่าน
บอกนะว่ามีเจ้าถิ่นและนายก็เลยไปเหยียบเจ้าตรงถิ่นนั้นน่ะ
น่าจะใช่อ่ะท่าน
โอเคนะข้าไม่กวนท่านแล้วว่าแต่ท่านชื่ออะไร
ข้าชื่อโจเซนอ่ะท่านและท่านชื่ออะไร
ข้าชื่อเอ็ม เอาแล้วคือผมลืมอัด โอ้ไอเปียกเอ้ยคือผมลืมอัด คือผมอะเจอคนนึงแล้วคนนึงอะให้ตังค์ผมมาครับ25,000ชื่ออะไรวะผมลืมว่าเอ้ยดูงี้ขอเบอร์ไว้ดีกว่าเขาขี่ม้าสีขาวครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นคนรู้จักแต่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเขาให้เงินผมมา25,000ผมก็ไม่ได้อัด แต่ที่นี่เมืองดีมากเลยนะคือแบบว่าแต่ละคนแบบว่า friendly มากอ่ะเดี๋ยวไปทำงานไอ้นี่ตกปลาว่าเราเป็นนักธุรกิจครับแทบไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยนักธุรกิจอะแทบต้องรอไปต่อรองราคาซึ่งแล้วตกปลาซะหน่อยแล้วกันครับลองมาดูอาชีพที่นี่กันว่าตกปลาของเขาเป็นไงบ้างเฮ้ยมีคนเห็นปะ อ้าวท่าน ถ้าเจอท่านอีกแล้ว ใช่ที่เราเคยเจอกันไหม
ไม่ใช่อะท่าน
อ้าวโอเคไม่ใช่นี่นะเขาไปแต่งตัวเหมือนท่านเลยขอโทษด้วย แล้วผมเนี่ยก็ให้พี่ชายเขาสอนในการตกปลาบอกเลยนะครับว่าการตกปลาสำหรับเมืองนี้เนี่ยถือว่าสบายมากแต่ก็บั๊กเยอะชิบหายเลยครับจนชาวเมืองเนี่ยเห็นเป็นเรื่องปกติแล้วดีจริงๆเลยว่าแต่ท่านชื่ออะไร
ไม่นะท่านข้าชื่ออานาเดล
อันนาเดลยินดีได้รู้จักข้าชื่อเอ็มนะ สวัสดีพวกท่าน
สวัสดีนายท่าน
ตกปลารวยไหมอ่ะ
อ่า
ข้าเพิ่งมาตกเมื่อกี้น่ะ
พวกท่านเพิ่งมาตกกันเหรอ
ใช่ ข้าเป็นนักธุรกิจมันตกได้เยอะกว่าคนอื่นอยู่แล้วอะ
ข้าก็เป็นข้าเพิ่งรับอาชีพเมื่อกี้เลย
ถ้าท่านมีปลาให้ข้าขายได้นะข้าไม่คิดเปอร์เซ็นต์
เราเป็นนักธุรกิจเราขายกันเองก็ต้องราคาไม่เยอะเกินไปใช่ไหมอ่ะ
อ๋อถ้าท่านเป็นนักธุรกิจท่านก็ไม่หมายถึงว่ารับจากคนอื่นไง
ณจุดนี้เนี่ยผมก็บอกเลยนะครับว่าผมตกปลาเนี่ยยาวเลยแหละส่วนการคุยเนี่ยกับพวกเขาสองคนก็มีแต่การแซวเรื่องงานแล้วก็คุยกันแบบแนะนำตัวนะพร้อมกับอวดปลานิดหน่อยครับแล้วเขาก็ยังบอกว่ามีชนเผ่ากินคนแน่นอนว่าเราเนี่ยห้ามไปเขตสีฟ้าเด็ดขาดผมเริ่มไม่แน่ใจเลยครับว่าเป็นนักธุรกิจหรือนักตกปลากันแน่คือมันแทบทำอาชีพอื่นไม่ได้เลยหลายคนคงคิดว่าสองคนนี้รู้จักกันคำตอบคือพวกเขาเพิ่งรู้จักกันครับเมื่อกี้เลยแหละตอนที่เรามาทักอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ชายชื่อซาโก้ส่วนผู้หญิงเนี่ยผมลืมถามชื่อครับและอีกอย่างครับผมเข้าไปในเมืองใกล้ๆก็มีคนแนะนำการขายปลาให้ด้วยถือว่าดีเลย ว่าที่นี่น่าจะเกิดเรื่องหรือเปล่าที่เรากำลังไปเนี่ย
อ่า เขาจะยึดเขตแดนกันที่นี่
เอ้าแล้วเรามาเนี่ยเราจะไม่โดนเหรอ
ไม่เราอยู่ในคาราวานพวกนั้นเราไม่เกี่ยว
โอเค งั้นเดี๋ยวข้าไปอยู่ในเมืองแป๊บหนึ่งท่านคงไม่รีบใช่ไหมถ้าท่านรีบเดี๋ยวข้าตามท่านไปนะ สวัสดี
ว่าไงน่ะ
ท่านเป็นเชฟเหรอ
ข้าเป็นนักธุรกิจน่ะ
โอเคไม่ต่างกันนี่นะข้าก็เป็นนักธุรกิจเหมือนกัน
งั้นเหรอ แล้วเจ้าทำอะไรต่อน่ะ
ถ้าว่าข้าจะไปเปลี่ยนชุดเพราะว่าลุงคนนั้นบอกให้ข้าไปเปลี่ยนชุดก่อน
เจ้ามีหนังสัตว์หรือเปล่าล่ะ
โอ้ยไม่มีเลยอ่ะ
อืมข้าก็ให้คนอื่นไปหมดแล้วสิ
เดี๋ยว
ที่นี่น่ะ
โอ้ใกล้แท้
เดี๋ยวข้าค่อยมาแต่งตัวก็ได้นะท่าน
ที่นี่น่ะ ทำมือเป็นรูป enter ค้างไว้น่ะ ข้าไปอาบน้ำรอน่ะ
ซื้อก็ได้นะท่าน
โอเค เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แม่หญิงมันเกิดอะไรขึ้นนะข้าได้เสียงบรรเลงเพลงน่ะ
อ๋อ อีกมิติหนึ่งมีการแข่งขันกันอะ
ข้าอยากดูจังเลยอ่ะเราจะถ้าเราไปดูเร็ว
ท่านเข้าไปดูสิ
ไปยังไงอ่ะ
อาจจะมีโค้ดแจก
ถ้าไปแล้วมันจะไม่โดนลูกหลงเหรอ
เออ ดูใน YouTube เนี่ย
อ๋อโอเคพอเข้าใจแล้ว อุ้ยแต่เขาแต่งตัวมีสไตล์มากเลย นึกว่าเป็นคนยุคแบบ สมัยใหม่แล้วอ่ะ งั้นข้าขอเบอร์เอ้ย <laughs> ข้าขอเลขนกท่านได้ไหม
<laughs>
ข้าขอโทษข้าไม่ค่อยชินข้าอยู่กันในวัง
ได้สิ อะ เลขโนค่า4365น่ะ
4365นี่ข้าส่งให้เจ้าแล้ว เป็นการตอบกลับที่
ว่าจะอยู่กันข้างๆกันท่านจะเขียนนกหากัน
เออข้าไปแนะนำตัวไงเผื่อเลขนกจะผิดอ่ะ
สงสารนกนะท่านอยู่กันแค่นี้คุยกันก็ได้
ไม่คุยกับใคร
เอ้า ถ้าท่านไม่ได้ยินเหรอนี่ไง
อ๋อเขาเพิ่งเห็นน่ะ
ข้าเพิ่งเห็นเหมือนกันอ่ะข้าได้ยินเสียงก่อนแล้วเพิ่งได้ยินนะ
อ๋อ
ท่านเป็นชุดมาสินะ
ท่าน ท่านท่านยืนข้างกันอยู่อ่ะท่านก็คุยกันก็ได้ท่านเขียนนกหากันข้าสงสารนก
สงสารนกเหรอสงสารทำไมอะ
ให้นกได้ใช้งานได้ไหมอะนกเดี๋ยวมันไอ้นี่นะมันจะได้บินไปด้วยอ่ะ
โอ้โหท่าน โอ้โหท่าน
หลบทางหน่อยหลบทางให้แม่สาว
แต่ท่านนี่ทำไมข้าคุ้นเสียงท่านเหลือเกินเนี่ย
ท่านคืออะไรอะ
ข้าชื่อแจ็ค
อะแจ็คไปโพปะ
สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง
แจ็คไหนอะ
เดี๋ยวนะกับตันแจ็คเหรอ
ใช่ครับแจ็คมาก
แจ็ค
โค้ดอยู่ multiverse สินะ
คนรอบตัวข้าชื่อแจ็คเยอะเหลือเกิน
นั้นก็มีแต่ข้าสินะที่ชื่อเอ็ม
นั่นน่ะสิ
เอ็มเอ็มแจ็ค
ข้ารอละเฮ้ยเจ๋งเอ็มแจ็ค นั้นเจ้าก็
ว่าแต่เจ้าชื่ออะไรนะ
ข้าเพิ่งบอกชื่อไปเมื่อกี้อะหรือหมายถึงแม่หญิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่หญิงเนี่ย
อะ ใครชื่อเหมยลี่
อ๋อ
เอาแล้วลืมชื่อกันเองแล้วคืออะไรอ่ะ
แจ็ค
เอาแล้วแจ็ควิ่งไปแล้ว เราควรตามเขาไหม
ต่อคอลอตน่ะ ก็จะไปไหนต่อ
ข้าว่าก็น่าจะตามที่เจ้าบอกแต่ข้าไม่เคยทำเกษตร
เอ้ยไปตกปลาไม่ใช่ทำเกษตรไปซื้อคันเบ็ดก่อน
ก็เจ้าบอกว่า ก็เจ้าบอกว่าเจ้าจะไปทำเกษตรข้าไม่เคยทำนี่ข้าทำ
ข้าไม่ได้จะไปทำเกษตรข้าจะไปที่พี่ข้า จะไปป่ะเดี๋ยวข้าพาไปเที่ยวอะ
ไปไปข้าอยากไปข้าเบื่อแล้ว
ไปซื้อคันเบ็ดก่อนอ่ะ
ข้ามีแล้วน่ะ
มี
จะเป็นเพราะนะ
ไปเปลี่ยนชุดทำไมน่ะ
<laughs>
จำได้เหรอ
นี่ท่านเปลี่ยนชุดเร็วจังนี่ท่านแอบวิ่งไปตอนไหนข้าเห็นวิ่งไปทางนู้นแล้วไปเปลี่ยนชุดได้ไงอ่ะ
วิ่งไปเปลี่ยนชุดไง เมื่อข้ากินทุเรียนอยู่อยากดมป่ะล่ะ
โอเค ไม่เป็นไร
ท่านเหลือให้ข้าฟังหน่อยสิ
โอ้ย
กลิ่นมันจะออกนะ
พักก่อน ข้ากินทุเรียนอยู่นะ
เออ อย่าสูบนะ
เจ้า
ไปไหนต่อน่ะ
สนใจกินน้ำกระท่อมกับข้าไหม
ข้าไปกินน้ำท่อมน่ะ
น้ำกระท่อม
ข้ากินแต่โปน่ะ
เดี๋ยวข้าต้องถามคน
หืม
ข้าต้องถามคน
โปเมตาซีนยังไม่อาจทำให้ลืมเรื่องของเรา
เฮ้ย
เอ้ย
ฮะอันนี้มันเป็นเพลงศตวรรษไหนนี่ท่าน
ข้าเพิ่งแต่งขึ้นมาเมื่อกี้น่ะ
โอเคครับพี่น้องประชาชน
ฮะ
<laughs>
เออเราพอจะเข้าใจกันได้นะพี่น้องประชาชนนะ
อ๋อโอเค นี่ท่านมาถึงที่จุดนี้ได้ไงวะเนี่ย
ฮะ
แต่ผมไม่มาใครจะมาคุณมาเปล่าเดี๋ยวทุ่มในโพเดียมเลยนะ
อืม มีโพเดียมด้วยเหรอ
ใช่โพเดียมไหมมีนะแถวนี้แหละนะพี่น้องประชาชนนะโอ้ขอโทษขอโทษข้าสำลักน้ำกระท่อม
ระหว่างนี้ครับเหมยลี่เนี่ยก็พาไปหาครอบครัวหรือเพื่อนของเขานั่นแหละครับโดยตัวผมเองเนี่ยก็ติดตามไปด้วยมาถึงเนี่ยก็ถามเรื่องการเลี้ยงสัตว์แน่นอนว่าอาชีพผมเนี่ยไม่แนะนำให้มาทำมากเลยเพราะว่าทำแล้วเนี่ยจะเหนื่อยง่ายแต่ราคาก็ดีอยู่นะแต่ว่าอาชีพเราเนี่ยดีที่สุดแหละครับเพราะว่าขายได้ราคาที่แพงมากและคนนี้เสื้อดำเป็นลุงของเหมยลี่แน่นอนว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีเหรอมั้งนะ
โบโกต้า
สวัสดีโกโกต้าข้าชื่อเอ็มอ๋อข้าลืมแนะนำว่าข้าชื่อเอ็มนะ เอ๊ะเขาพูดอยู่หรือเปล่าทำไมข้าไม่ได้ยิน
อ่าข้าชื่อลาโกต้านะ
อ๋อข้าได้ยินแล้ว
ท่านอยากไปเที่ยวไหมน่ะ
ข้าขอเลี้ยงก่อนข้าอยากรู้ว่ามีอะไรอ่ะเห็นแม่หญิงเหมยลี่พามา
แล้วท่านอยากไปเที่ยวไหมเดี๋ยวข้าพาไปเที่ยวได้นะ
ได้ข้าอยากไปนะเพราะข้าไม่ค่อยชอบอยู่กับที่ข้าชอบไปหาผู้คน โอ้แม่นางทำอะไรตรงนี้คนเดียวอะ แต่ว่าท่านคงกลัวเสียงปืนแน่เลย
เออ พอดีให้มันมี เหมือนมีสัตว์ร้ายอยู่แถวนี้นะข้าก็เลยออกมาดูเฉยๆนะ
แล้วทำไมเราต้องขึ้นไปที่แบล็กบอเตอร์ด้วยล่ะ
เออบางทีมันต้องขึ้นไปโหวตนายตำรวจนายนอร์แมนน่ะ
ฉันไม่ไปได้ไหมอ่ะ
เออถ้าเจ้าไปเจ้าจะได้ตั๋วรัฐบาลน่ะ
โอ้มันคุ้มสินะแต่มันก็เสี่ยง
ก็จริงน่ะถ้านั้นว่าให้เจ้าถ้าจะไปเจ้าก็หาเพื่อนไปสักคนนึงน่ะ
안녕하세요リガドセマシンチャオニーハオ。
แล้วเขาจะมีการโหวตตอนไหนอ่ะข้าอยากรู้อ่ะ
อืมน่าจะวันอังคารน่ะ
อังคาร
ทุกวันอังคารเลยเหรอ
ใช่นะ
ไปโหวตมายังอ่ะให้ลาโกต้าพาไปสิ
ยังเลย ข้าไม่กล้าไปเพราะพวกท่านบอกว่ามันมีสัตว์ร้าย
คนป่าเลยนะแต่ชนเผ่านะ
แล้วพวกเขาอันตรายไหมล่ะ
นี่ไงชนเผ่ายืนอยู่เนี่ย
เอ้า
อันตรายไหมล่ะ
งั้นพวกเจ้าเป็นคนชนเผ่านั้นเหรอ
ใช่เจ้าจะโดนกินอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมเจ้าถึงจะกินข้าล่ะข้าเพิ่งมานะ
ถ้ากินได้หมดนะ
โลกมันโหดร้ายแต่จะ
โอ้ ข้าขออยู่ห่างก่อนละกันนะ
เห็นไหมล่ะเพราะข้ามีอาวุธครบมือ
ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
แต่เหมยลี่เล็งข้าแล้วนั่นน่ะแล้วก็คุณลุงคนนี้ด้วย
คุณลุงคนนี้เขา
คุณลุง คุณลุง
โอ้ยข้าขอโทษพี่ชายพี่ชายละกันข้าขอโทษ
คุณลุง
เออเรียกเขาคุณลุงเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ
อ๋อ
เออ
เออ
อืม ถ้าว่าข้าไม่ได้โดนยิง
ใช่นะจะไม่ได้โดนอ่ะ
ข้านี่แหละ
โอเค ถ้าข้าพูดเจ้าจะไม่ฆ่าข้าใช่ไหมอะ
อืม
พูดอะไรอะถ้าพูดดีก็ไม่ฆ่าถ้าพูดไม่ดีก็
โอเคนะข้าไม่พูดดีกว่า
แน่
เหมือนที่ข้าคิดใช่หรือไม่
อือหือใช่เลย พอใส่แล้วมันใช่เลยอ่ะเสื้อ
ใช่ไหมเออทั้งเสื้อทั้งกางเกงน่ะใช่เลยน่ะหมวกอีกต่างหากน่ะ
ใช่ มันลอยขึ้นมาเลยอ่ะพอใส่แล้วมันใช่เลยอ่ะ
<chuckles>
ถ้าใช้ปืนก็ไม่เป็นอ่ะ โอ้ โคตรสวยเลย แต่ข้าใช้ไม่เป็นด้วยซ้ำ อันนี้คืออะไร
ข้ายังไม่เคยรู้ damage มันเลยนะ ท่านลองเป่าข้าสักเม็ดได้ไหม
โอ้
ข้าไม่ได้ใจ
ถ้ากลัวว่ามันจะกลายเป็นสิ่งนี้ข้าท่านแจ็คท่านต้องเป็นพยานให้นะข้าไม่ได้จะยิงเขาแต่เขาให้ข้ายิงอ่ะ ข้าไม่อยากยิงเลยข้ากลัวท่านลองยิงเองแทนได้ไหม
เจ้า หลับตาแล้วยิงซะ
อ๋อได้เลย โอเคได้ข้าทำให้แล้ว
อืม